รีวิวE-Book 34 เรื่องแม่ท้องหรือให้นมลูกต้องรู้ เตรียมพร้อมสู้อยู่กับCovid19 เรื่องนี้นะครับก็จะมีทั้งหมด 16 หน้าครับ จัดทำขึ้นโดยมูลนิธินมแม่แห่งประเทศไทย E-Book เล่มนี้จะประกอบไปด้วยข้อมูลน่ารู้ต่างๆ เกี่ยวกับCovid19ที่แม่มือใหม่ควรที่ต้องรับรู้นะครับ บรรยายเกี่ยวกับCovid19คืออะไร และมีความเสี่ยงกับการตั้งครรภ์แค่ไหน โดยหนังสือเล่มนี้จะประกอบไปด้วย 1. พร้อมคำแนะนำวัคซีน หรือช่วงเวลาไหนที่ควรฉีดวัคซีนครับ 2. การดูแลป้องกันตัวเองอย่างไร ให้แม่และลูกปลอดภัยจากCovid19 3. แม่ท้อง แม่ให้นมลูก ควรใช้ยารักษาอะไรในการรักษาCovid19 4. คลอดอย่างไรให้ปลอดภัยในสถานการณ์Covid19สำหรับใครที่สนใจE-Book เล่มนี้นะครับ สามารถติดต่อเพิ่มเติมได้ที่ Facebook มูลนิธิศูนย์นมแม่แห่งประเทศไทย YouTube มูลนิธิศูนย์นมแม่แห่งประเทศไทย ขอบคุณครับ